ครับพี่
อ่ะเมื่อกี้สรุปว่าไงบ้างครับคุยกันเมื่อกี้
ก็เบื้องต้นนะวันนี้ก็คือผู้ต้องหานะฮะเขามาพบพนักงานสอบสวนนะ
ครับ อืม
ครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะแจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
นะครับ แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวไป เพราะว่าเนื่องจากมาพบพนักงานสอบสวนนะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่ที่ว่าเขาจะรับสารภาพหรือปฏิเสธนะ แต่พรุ่งนี้เจ้าพนักงานสอบสวนก็จะต้องส่งฟ้องนะครับ ไปผัดฟ้องที่ศาลนะครับศาลอาญาพระโขนงนะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวลูกความเนี่ยตัวนิกกี้นะครับ ตัวน้องเมาส์แล้วก็ตัวน้องสปอยและคุณแม่นะครับ ซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย ก็ให้ดำเนินคดีถึงที่สุด
อืม
ครับ
อย่างคือเบื้องต้นคือเขาได้ขอเงินคืนอะไรเงี้ยเขามีให้คืนไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่มีครับไม่มี
อืม
นะครับ เพราะว่าทางนี้เราต้องการเงินคืนทั้งหมด
ครับ
นะครับจำนวน5.2 ล้านต้องการคืนทั้งหมด นะครับ ก็ดำเนินคดีไปนะครับ ต่างกรรมต่างวาระนะครับ ก็ เป็นฉ้อโกงนะตามมาตรา341นะครับโทษจำคุก3 ปีปรับ60,000นะครับ แต่เนี้ยทำหลายกรรมนะครับ ก็คูณไปนะครับ ก็โทษหนักนะฮะก็อยู่ที่ตัวเขาฮะก็ไปต่อสู้กันในชั้นศาล
อืม
นะครับ แค่นั้นเอง
แปลว่าเขายังยืนกรานที่จะใช้เงินจำนวน 5.2 ล้านเนี่ยภายใน1 ปี
อันนั้นเป็นสิ่งที่เขาพูดฮะแต่ทางเราไม่ยอมรับนะฮะไม่รับตามเงื่อนไขนี้นะครับ
เราก็เลยไม่ยอม
ก็ทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม แต่ถ้า เขาสามารถนำเงินมาคืนได้ให้5.2 ล้าน ไม่ว่าจะ ให้ในรูปแบบไหนนะฮะเราก็ถ้าครบจำนวนนะครับ เราก็สามารถร้องทุกข์ได้นะครับ ถอนแจ้งความได้นะครับ
เรามีการกำหนด
คดีอาญาก็ระงับ
ระยะเวลาให้เขาไหมคะ
ไม่กำหนดแล้วฮะเพราะเรากำหนดไปให้แล้ว15 วัน ถ้าเขาทำไม่ได้เราก็ แจ้งข้อกล่าวหาให้เจ้าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาแค่นั้นเองครับ
เหมือนก็พยายามจะ ดึงไปทางคดีแพ่งอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมฮะ
เป็นไปได้เป็นไปได้ แต่ผมไม่ขอกล่าวอ้างนะ แต่ถ้าเราปล่อยไว้ตอนนี้น้องมีทนายอยู่ด้วยนะครับ เราก็คงไม่ให้ไปทางแพ่งแน่นอน ยังไงก็ต้องเป็นอาญาเพราะเราต้องเอาทางกฎหมายอาญาเนี่ยเข้า แจ้งข้อกล่าวหาเขาไว้ก่อน ควบคุมเขาไว้ก่อนนะฮะเขาก็ต้องไปประกันตัวสู้คดีไปนะครับ อันนี้ก็ผัดฟ้องได้ถึง6 ผัดนะฮะ นะครับ
ส่วนที่เขาอ้างว่ามีการโอนเงินไปให้บัญชีอื่นเนี่ยแล้วถ้าตำรวจขยายผลไปถึงคนนั้นไหมครับ
แล้วตรงนั้นเราไม่รับทราบฮะ อ๋อหมายถึงโอนเงินยังไงโอน
โอนที่เขาบอกอ้างว่าทางนี้โอนเงินไปให้บัญชีคนอื่นโดยเขาไม่รับรู้เนี่ยหมายความว่าต้องเรามีการขยายผลไปถึงคนที่โอนเงินรับเงินโอนไปไหมครับ
หมายถึงว่ากลุ่มตัว คนร้ายด้วยกันใช่ไหมอันนั้นก็ตำรวจขยายอยู่แล้วฮะก็ไปอายัดบัญชีทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
เพราะตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่านิกกี้เนี่ยเขาเป็นศิลปินดารานะครับแล้วก็การกระทำแบบเนี้ย มันอาจจะเกิดได้อีกในกลุ่มศิลปินดาราในหลาย ๆ ค่ายนะแต่วันนี้ทางนิกกี้เนี่ยเขาไหวตัวทัน นะครับเพราะว่าเขาก็ลงทุนตามปกติแต่วันนี้เขาให้ทนายมาจัดการตรงนี้แล้วเพราะว่า นิกกี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีความประสงค์นะครับที่จะ อยากให้เป็นแบบนี้แต่ในเมื่อเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่รับเงินคืนก็ต้องดำเนินคดีถึงที่สุด
ดูในลักษณะของการสู้คดีของเขาเขาจะอ้างว่าเงินไม่ได้โอนเข้าบัญชีเขาโดยตรง อันนี้ทางทีมทนายหนักใจไหมคะ
<laughs> ไม่มีความหนักใจเลยนะครับเขาจะสู้แบบไหนสิทธิ์ของเขาฮะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ผมยืนยันว่า เขาต้องหาเงินมาคืน เอางี้ดีกว่าส่วนเขาจะต่อสู้แบบไหนเนี่ยเมื่อกี้ในห้องเจรจาเนี่ยมันหลักฐานมันมัดแล้วนะครับ ในเมื่อเขาพูดว่าเขาจะรับผิดชอบอันนี้มันก็มัดแล้วนะครับ คนไม่ทำผิดไม่ต้องมารับผิดชอบหรอกแสดงว่าเขาก็ยอมรับไปแล้วแหละ แต่ส่วนเขาจะต่อสู้ยังไงก็เป็นเรื่องของเขา นะครับ
และในส่วนของกรณีของคนที่แอบอ้าง อันนี้ที่พี่บอกจะดำเนินคดียังไงคะสรุป
ก็คือดำเนินคดีฮะแต่ผม ให้เขามาคุยนะเพราะว่าองค์กรผมเสียหายนะครับอ้างว่าเป็นทนายความทั้งที่ไม่ใช่ เพราะเราถามเขาแล้วว่าเป็นทนายหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นทนายจริงๆก็สามารถมาฟังมาอยู่ในการเจรจาได้แต่ถ้าไม่ใช่มาแอบอ้างเนี่ย องค์กรผมเสียหายนะครับก็คือทางมารยาททนายความทางอะไรทางกฎหมายของเราเนี่ยมีนะครับมีโทษทางอาญาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอ พูดคุยอีกทีว่าจะยังไงนะครับเพราะว่าความผิดเนี่ยผมเห็นชัดเจนแล้ว
ครับอันนิกกี้บ้างครับความรู้สึกเราหลังจากเข้าไปไอ้นี่แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
ครับ ผมพูดได้เต็มที่ไหมลูกพี่
พูดเลยพูดเลย
ความรู้สึกอะครับตอนนี้อะครับ
อืม
ก็อยากให้เขาใช้เงินในครอบครัวผมอะพี่
อืม
ผมสงสารแม่ผมสงสารน้องผมครับแค่นั้นเอง ตัวเองก็สงสารนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เท่าสงสารแม่กับน้อง
อืมมันสบายใจขึ้นหรือโล่งขึ้นไหมแบบว่าได้มา
ก็โล่งขึ้นนะครับ
เจอ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับเขาครับ
อืม
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยไม่ได้เจอ เขาเลย
อืม แนวโน้มมีคิดว่ามีแนวโน้มที่เราจะได้เงินคืนแบบของทั้งหมดไหม
แนวโน้ม ทนายไพศาลว่าได้เงินคืนไหมอะผมถามทนายไพศาลเลยอะ
<laughs> อ่ะ
ต้องได้
อ่า
ถ้าไม่ได้ก็ติดคุก
อ่า
ติดคุกเพราะว่า มันเป็นความผิดชัดเจน
อืม
นะครับต่างกรรมต่างวาระแล้วไอ้โทษเนี้ยนะครับหลายกรรมเนี่ย พูดง่ายๆสมมติเนี่ยโทษมัน3 ปีนะคุณทำ10 ครั้งก็30 ปี
อืม
นะครับก็หนักอะยังไงก็ต้องได้คืนเขาก็ต้องเลือกระหว่างเอาเงินมาคืนกับติดคุกมีอยู่แค่นี้ครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าชำระครบเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถถอนร้องทุกข์ได้นะครับถอนแจ้งความได้
ครับ
นิกกี้ได้รับคำขอโทษจากเขาบ้างไหมครับ
ครับ
ได้รับคำขอโทษ
ไม่ได้รับ คำขอโทษเขาขอโทษเราไหมไม่ ก็ไม่ได้รับคำขอโทษครับพี่ ใช่ครับ
อ่ะเอาเมาส์บ้างเมาส์บ้างความรู้สึกเมาส์เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ จริง ๆ แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่นิกกี้กับแม่แล้วก็ผมมาพร้อมกันที่สน.ครับ แล้วก็พอได้คุย พอได้เคลียร์แล้วรู้ว่าเรื่องมันจะไปทิศทางไหน ก็โล่งขึ้นครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เครียดเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเรื่องมันจะออกไปในแนวทางไหนอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดได้เงินคืนทุกอย่างก็คือจบลงไม่มีอะไร
แน่นอนครับ ถ้าได้เงินคืนทุกอย่างก็จบครับ
อืม
ใช่ครับ
โอเคไหมโอเคไหมทุกคนมีอะไรเสริมไหมครับ
ได้คืนแน่นอนไม่ได้คืนก็ติดคุก
อ่า
มีแค่นี้เพราะโทษมันหนักมันทำหลายกรรม นะครับตามนั้นยังไงนิกกี้กับเมาส์กับสปอยคุณแม่
ครับ ครับครับ
ได้เงินคืนผมเชื่อว่าได้เงินคืนแน่นอน
อืม
ครับ
หลังจากนี้เวลาจะเล่นหุ้นหรือเล่นอะไรอีกเราจะมีการศึกษาให้ดีกว่านี้ไหมครับลงทุนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมนะครับ ผมคงไม่เล่นแล้วครับ
พี่เอาไหมล่ะถ้ามีคนชวน
<laughs>
เข็ดไหม
พี่เอาไหม
เข็ด
ผมคงไม่เล่นแล้ว
เรียกว่าเข็ดเลยไหมเข็ดเลยอะไรกับอะไรพวกนี้เลยไหมครับ
เข็ดพี่เข็ดเข็ดเข็ดจริงๆเข็ดเลยอ่ะ คงจะไม่เข้าไปดูอีกแล้วอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเปิดดูบ้างว่าหุ้นนู่นนี่นั่นขึ้นคริปโตอะไรแต่ตอนนี้ไม่เอาละไม่ดูละไม่เอาละ
อืม
นิกกี้อยากมีอะไรพูดแบบว่าถึงคนอื่นที่อยากจะร่วมลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เขา
ครับ ก็ อยากให้ศึกษาดีๆครับจะทำอะไรนะความลับไม่มีอยู่จริงนะครับถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยมาลงทุนกันแล้วก็อย่าบอกใครนะความลับไม่มีอยู่จริงนะครับ ใจเย็นๆจะทำอะไรใจเย็นๆแล้วก็สำหรับผมนะผมเชื่อว่าคนที่รวยจากการทำแบบนี้มีแต่น้อย น้อยมากนะครับอยากให้ รวยจากการทำมาหากินมากกว่า
อืม
จากการใช้มือใช้เท้าเรามากกว่านะและใจเย็นๆทำอะไรหาข้อมูลครับ ใน Google มีเยอะครับหาข้อมูลก่อน ใจเย็นเอาไหมเทรดไหมล่ะ
ไม่
สุดท้ายเดี๋ยวฝากนิดนึงนะ
โอเค
ขอโทษครับ
ได้ครับได้ครับ
ฝากนิดนึงสำหรับไอ้กลุ่มมิจฉาชีพหรือพวกนี้ที่จะคิดจะมาหลอกศิลปินดาราหรือบุคคลอื่นทั่วไปนะให้คุณรู้ไว้เลยนะครับว่ามีสื่อจับตาดูนะแล้วก็ศิลปินดาราแต่ละคนเนี่ยเขามีนักกฎหมายนะครับมีที่ปรึกษาทางกฎหมายทั้งหมดยังไงเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านแน่นอนแล้วส่วนตัวผมเนี่ย ถ้า คนไหนก็ตามที่โดนเรื่องแบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะปรึกษาผมได้หรือโกบอยได้นะครับเรายินดีนะแต่ปรึกษาน้องนิกกี้ได้นะครับเพราะต่อไปนิกกี้เขาจะทำรายการกฎหมายแล้ว
ใช่พี่จริงๆจริงจริงจริงจังแล้วมาทางจริงจังแล้วต่อไปอ่ะ
นิกกี้กับโกบอยนะฮะเขาจะเริ่มทำรายการกฎหมายก็จะมีการถามความถูกผิดอะไรหลายอย่างในสังคมนะในกลุ่มของวงการบันเทิงมันมีหลายรูปแบบฮะ
ครับ ครับ
ผมว่าบทเรียนครั้งนี้ทำให้นิกกี้เองก็ศึกษาเรื่องกฎหมายด้วยเหรอ
ศึกษามากขึ้นครับเพราะว่าจริงๆพอเกิดเรื่องเราอ่ะมี FC แบบ DM มาหาเยอะมากแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าโอ้โห มีคนโดนโกงนี่เยอะมากอะไรเงี้ยครับก็จะทำรายการให้เป็นตัวอย่างให้กับคนดูครับ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับนิกกี้จะได้ศึกษา
เนี่ยเนี่ย EP
เนี่ยครับเดี๋ยว
ปีหน้า
ปีหน้าพี่แต่ตอนนี้ฝาก
อ่า
ท่านผู้ชมไปกดซับช่องผมก่อน <laughs> ใช่ไม่เครียดพี่อย่าเครียดอย่าเครียด
เดี๋ยวต่อไปเราจะมีดาราที่เป็น ยูทูบเบอร์ในฝ่ายกฎหมายที่เป็นศิลปินดาราวัยรุ่นนะที่จะเขามีคนรักเขาเยอะนะ พอเขามาให้ความรู้เนี้ยทีนี้ตัวศิลปินดาราเองหรือตัวเด็กรุ่นใหม่เองนะฮะก็จะได้ความรู้จากเขามากขึ้นเชื่อว่าต่อไปนี้ถ้ามีปัญหาข้อกฎหมายสามารถถามนิกกี้ได้แล้วก็น้องเมาส์ได้เลยนะโอเค
โกบอยเสริมอะไรได้ไหมครับเรื่อง กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เห็นใจครับ เห็นใจนะฮะ
อืม
ก็ ผิดเป็นครูครับเพราะว่าผมก็เสริมอะไรมากๆเพราะว่าต้นปีที่ผ่านกลางปีที่ผ่านมาผมก็โดน แล้วผมจะไปคุยอะไรกับมันล่ะ
หนักกว่า
โดนเยอะกว่าผมอีกนี่โดน 8
โดนหนักไป
ใช่ไหม
ล้าน
เออ
คนเดียวด้วย
เพราะฉะนั้นจะไปเสริมอะไรล่ะ
เออ
ปีนี้สองพ่อลูกโดนกัน10 กว่าล้าน สบายไปเลยครับ
ตรงนี้มีใครโดนไหมพี่มายืนตรงนี้เลยมา
เอ้ย
มา
ไม่มีตังค์
มีไหม
ใกล้ๆกัน
ไม่มีตังค์ให้มันโดน
ไม่มีนะพี่นะ
<laughs> ก็ฝากทุกคนนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็อย่างที่นิกกี้บอกฮะ
ครับ
การลงทุนอะไรมีความเสี่ยงศึกษาเปิด Google เยอะๆ Google มันเป็นแหล่งที่ถ้าคุณข้องใจเลขบัญชี คุณก็ search ดูเลขบัญชีนี่คืออะไร
ครับ
เพราะถ้าคุณจะรู้แน่นอนอ๋อไอ้เลขบัญชีนี่เป็นเรื่องโกงเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ศึกษานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ๆครับ
ขอบคุณครับ ทุกคนครับ
ขอบคุณครับ